โอ้โหตายแล้วดูเจ้าเอวาดิโอ้ยเจ้าเอวาอย่าเพิ่งเพลี่ยงพล้ำนะโอ้โห ดูสิคะโดนธนูปักตูดนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยอย่ามายิงธนูใส่ฉันสิฉันเจ็บตูดนะเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยูฮูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ใน AVA Game นั่นเอง วันนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนิวกับเหมียวชาร์กนะคะ ก็จะมาทำการขี่ม้าส่งเมืองกันนั่นเอง <laughs> ใช่เหรอฮะพี่นิวเราไม่มีการขี่ม้าส่งเมืองกันนะคะ ที่นี่มันคือดินแดนแห่งม้าป่านั่นเอง ม้าป่า ม้าป่าอะไรเหมียวชาร์ก เอ้า ก็ตอนนี้เราอยู่ในหุบเขาไงฮะพี่นิว โหไหนดูซิว่าเราอยู่ในหุบเขาจริงหรือเปล่า โอ้โห ดูสิคะตอนนี้เราอยู่ในหุบเขาจริงๆด้วยนะคะ เหมือนเป็นฟาร์มม้าในหุบเขาเลยโอ้ยพี่นิวฮะ ผมว่าเราอะรีบไปขี่ม้ากันดีกว่าฮะ ผมอยากขี่ม้าแล้วฮะพี่นิวอ่าโอเคโอเค ว่าแต่ลูกตาพี่นิว อ๋อ นี่ไงลูกตาพี่นิวอยู่นี่นี่เอง หมวกปิดซะลูกตาพี่นิวไม่เห็นเลยอะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นิวก็จะมาทำการหัดขี่ม้านั่นเองนะคะ อ่า ก็วันนี้เราก็จะมาฝึกหัดขี่ม้ากัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวนิวก็จะไปหาม้าของนิวเลยดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหาม้าของนิวก่อนดีกว่าว่าม้าของนิวอยู่ตรงไหน เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันกระเด็นออกมาขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวนิวขอไปหาม้าของนิวก่อนแล้วกันนะคะ โอ้โห ม้าของนิวอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันแตกกันเนี่ย โอ้ นั่นไงม้าของนิวนั่นเองนะคะ คือตัวนี้นั่นเอง นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือม้าของนิวนะ ชื่อที่เป็นประกายวิบวับตรงนี้นั่นเอง โอเค เอาเฮ้ย แล้วใครมาขี่บนม้าของนิวเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ม้าเธอนะวะนี่มันม้าฉัน อ่ะ โอเคค่ะอ่า ม้าของนิวนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่ ตอนนี้ม้าของนิวยังไม่มีชื่อนะ อ่ะ เดี๋ยวนิวขอตั้งชื่อมันก่อนละกันนะ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็ rename ตรงนี้ไง ก็เดี๋ยวตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่ะ อ่า ตั้งชื่อเป็นชื่อช่องของนิวก่อนละกัน ชื่อว่าเอวานะคะ เอวา โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ได้ชื่อม้าของนิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า โอเค เราจะไปทำการขี่เอวากันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ม้าเธอนะ เป็นม้าเราโอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ขี่ออกมาแล้วนะคะช่วยบโอ้ยได้แล้วโอ้ยค่อยๆไปนะเจ้าเอวา ฮี่กลับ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 โอ้ย เธอเป็นว้ายปัก ขี่ยังไง นี่เธอขี่ฉันได้ดีเลยสิ ขี่ไปชนกำแพงนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเราโอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ขี่เจ้าเอวาออกมาแล้วนะคะ นี่ โอ้โห เป็นไงเรา โอ้ยพี่นิวคะ ตอนนี้เราอยู่บนหลังม้าแล้วนะคะ ใช่แล้วเหมียวช้างอุ้ยดูสิเราขี่เจ้าเอวาอยู่นะอ๋อฉันเป็นม้าแก่นะ อย่าขี่ฉันแรงแล้วกันล่ะ เอ้า นี่นายคือม้าแก่เหรอเนี่ย ใช่นะสิฉันเป็นม้าแก่โอ้ยตอนนี้ฉันหิวอ่ะเธอไปหาน้ำให้ฉันกินหน่อยสิแล้วก็แครอทด้วยฉันอยากกินน้ำกับแครอทโอโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาน้ำกับแครอทให้นายกินนะไปเลยไปเลยโอเคค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปหาน้ำให้เจ้าเอวากินก่อนแล้วกันนะโอ้ตอนนี้เจ้าเอวานั่นไงนั่นไงพี่นิวคะนั่นไงคะที่ใส่น้ำอู้เจ้าเอวาเบาๆหน่อยสิขี่เบาๆอยู่เนี่ยโอ้โหนี่ไงน้ำฉันจะกินน้ำเธอไปเอาน้ำให้ฉันด้วยโอเคค่ะตอนนี้เราก็มาเอาน้ำให้เจ้าเอวากันนะคะโอ้โหดูสิโอ้โหมีแบบว่าให้เราตักน้ำด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวนี้เอาถังน้ำออกมาก่อนนี่ นี่ค่ะแล้วก็ตักน้ำตรงนี้เพื่อให้เจ้าเอวากินน้ำนั่นเองนะคะมันจะมีถังใส่น้ำให้เรานี่เจ้าเอวาเราได้น้ำมาแล้วนะกินเลยมามามาฉันหิวน้ำมากๆเลยอึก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 โอ้โหทำไมกินน้ำเก่งจังเลยอ่ะโอ้ยก็ฉันหิวนี่นานี่หลอดกินน้ำฉันยังไม่เต็มเลยฉันขอกินน้ำอีกได้ไหมอ่ะได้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 นี่นะเรากำลังเติมให้เธอเจ้าเอวาเอามาอุ้ยอุบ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 โอ้ยชื่นใจจริงๆเลยตอนนี้ฉันหิวน้ำมากๆเลยโอ้ยตอนนี้โอเคแล้วอ๋อตอนนี้ต่อไปฉันก็หิวแครอทแล้วอ่ะฮะหิวแครอทเหรอเจ้าเอวาใช่แล้วฉันหิวแครอทอ่ะไปหาแครอทให้ฉันกินหน่อยสิโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาแครอทให้กินนะอ่าดีเลยโอเคค่ะตอนนี้นะคะนิวก็กำลังขี่ไปหาแครอทนะคะเพื่อให้เจ้าเอวากินนั่นเองไปเลยไปเลยฉันหิวแล้วแครอทอยู่ตรงนั้นโอ้แครอทอยู่ตรงนั้นเหรอโอเคโอเคกำลังขี่ไปโอ้ดูสิคะอันนี้มันคือเมืองแบบว่ามีของขายเต็มไปหมดโอ้ยเบรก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 เอียดตบโอ้ยอายทำไมเธอไม่เบรกฉันล่ะฮะแล้วทำไมเธอไม่เบรกล่ะเจ้าเอวาโอ้ยโอเคค่ะตอนนี้เราจอดเจ้าเอวาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะเจ้าเอวาอายเธอเบรกฉันไม่ดีเลยดูสิฉันต้องเบรกงี้เลยเห็นไหมล่ะโอ้โอเคค่ะตอนนี้เราก็ไปหาซื้อแครอทให้กับเจ้าเอวากินกันนะคะอันนี้คือร้านแครอทนี่นานี่เราเจอแล้วสวัสดีค่ะต้องการรับแครอทหรือเปล่าคะอ๋อต้องการค่ะนี่ค่ะถ้าเกิดเราจะเอาแครอทเรากด I want to buy แครอทเลยนี่แค่ค่ะแครอทราคาสิบดอลนะคะนี่ค่ะแล้วก็กด yes เข้าไปเลยค่ะขอบคุณสำหรับการซื้อแครอทให้มาในครั้งนี้นะคะอ่านี่ค่ะตอนนี้เราก็ได้แครอทมาแล้วนะคะนี่โอ้โหพี่นิวคะผมอยากกินแครอทนะคะให้ผมกินได้ไหมคะโอ้ยอันนี้มันสำหรับม้านะเหมียวช้างไม่ใช่สำหรับแมวแมวช้างเหมือนเหมียวช้างนะโอเคค่ะผมไม่กินก็ได้ค่ะโอ้ยโอเคค่ะตอนนี้เราก็เอาเอาไปให้เจ้าเอวากินดีกว่านะคะเราเอาแครอทมาให้แล้วเจ้าเอวาว้าวแครอทเหรอฉันชอบมากๆเลยแครอทมามามาฉันจะกินแครอทแล้วโอเคค่ะให้มันกินเลยนะคะโอ้ยงำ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 โอ้ยอร่อยมากๆเลยโอ้ยตอนนี้พลังฉันเต็มเปี่ยมแล้วอ่ะโอ้ โอ้ยขอบคุณมากๆนะโอเคโอเค อุ้ยตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้เราเหลือพลังการแต่งกายให้กับเจ้าเอวานั่นเองนะคะเจ้าเอวาเนี่ยยังไม่มีเครื่องแต่งกายเลยโอเคค่ะเดี๋ยวนี้ขอไปทำเครื่องแต่งกายให้เจ้าเอวาก่อนละกันนะนี่ค่ะอันนี้มันก็จะเป็น shop นะคะสำหรับแบบว่าซื้อให้กับเรานะคะโอ้โห ยอดเลยค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นอ่ะอุ้ย อันนี้นิวไม่ได้กดเอานะคะ แต่ว่าเมาส์ไปโดน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นรองเท้ากับกางเกงสำหรับการขี่ม้านั่นเองนะคะ โอ้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอานม้านั่นเองนะคะ โอ้โห มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ยเดี๋ยวเรามาเลือกอานม้าดีกว่าเหมียวชาร์กพี่นิวอุ้ยผมชอบสีรุ้งนะคะ สีรุ้งสวย นั่นสิ อุ้ยสีนี้ก็สวยนะ ที่เป็นลายแบบว่านี่ไง เดี๋ยวเราดูซิราคามันเท่าไหร่ โอ้โห ต้องพันห้าโอ้ยขอวางก่อนแล้วกันเหมียวชาร์กมันแพงมากเลยอะโหพี่นิวมันแพงมากเลยนะอุ้ยนี่สามพันโอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้เงินของเรานะคะ น้อยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องรู้สึกว่าต้องไปทำการแข่งนะคะ การแข่งเนี่ยรู้สึกว่ามันจะได้เงินด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปแข่งในทัวร์นาเมนต์กันนะคะอ่าเพื่อที่ว่าเจ้าเอวาของนิวเนี่ยจะได้เป็นม้าที่แบบว่าแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปแข่งกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะนิวก็เข้ามาสู่การแข่งขันแล้วนะคะ ก็จะมาดูกันว่านิวเนี่ยจะได้ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าขอบอกก่อนนะว่าเจ้าเอวาของนิวเนี่ย skill ยังต่ำมากเลย เพิ่งเลเวลเลเวลหนึ่งเองนะคะ อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ แต่ก็เราก็จะมาแข่งกันเลยกว่า ออกตัวไปแล้วเอ้ยโอ้โหไปเลยเจ้าเอวา ไปเลยไปเลยฮี่กลับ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 ฮี่โอ้โหดูสิ โอ้เจ้าเอวาเจ้าต้องได้ที่หนึ่งนะ จะได้ไหมเนี่ยโอ้ตายแล้วดูสิคนอื่นแบบแข่งขันกันมากเลย ไปเลยเจ้าเอวาไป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 โอ้โหดูสิคะโอ้มีการตัดหน้าด้วยนะ มีการตัดหน้าเล็กน้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่สองหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเอ้ยม้าล้มโอ้มีม้าล้มด้วยนะคะเอ้ยมีม้าล้มด้วยอ่ะเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้ my god เมื่อกี้ม้านิวล้มอ่ะนี่เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะอีกประมาณสี่สิบวินาที ก่อนจะเข้าเส้นชัยนะคะ เราต้องเข้าเส้นชัยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเส้นชัยอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลยอ่ะอย่าบอกนะว่าเราเข้าที่โหลแล้ว น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ม้านิวล้มนะคะเฮ้ยเราเจอเส้นชัยแล้วค่ะ ตรงนี้คือเส้นชัยของเรานะคะ แต่ว่านิวได้ที่โหลแน่ๆเลยแล้วคนอื่นไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยโอ้ย นิวได้ที่หนึ่งเหรอ <laughs> นิวได้ที่หนึ่งเฉยเลยนะคะ เอาเฮ้ยทำไมอยู่ดีมาได้ที่หนึ่งอะ <laughs> นี่ค่ะ ก็อันนี้นิวก็เลเวลม้าของนิวก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเลเวลสองแล้วนะคะ ถ้าเกิดไปทำการแข่งม้าใช่ไหมคะ ม้าของเราเนี่ยจะมีความ strong มากขึ้นหรือความแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ทำให้ม้าของเรามีเลเวลเพิ่มขึ้น มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยมันอาจจะตามมาทีหลังนะ อันนี้นิวก็เพิ่งเล่นนะคะ เฮ้ย เราเจอสวนมะเขือเทศด้วยนะคะ ตรงนี้โอ้ยตรงนี้มีสวนมะเขือเทศด้วย โอ้โห ดูสิไอ้อันนี้คือสวนมะเขือเทศนะ ฉันอยากกินมะเขือเทศแต่ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าอ่ะ ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวเราลองไปดูให้นะ เจ้าเอวา ชู่ โอเคเฮ้ย นี่มันลุงจอร์จเนี่ย สวัสดี ฉันคือลุงจอร์จเจ้าของสวนมะเขือเทศ โอ้โห นี่ลุงจอร์จแห่งสวนมะเขือเทศเหรอคะเนี่ย หนูเพิ่งเคยเห็นตัวจริงนะคะ โอ้โห เธอก็สามารถเยี่ยมชมสวนของฉันได้นะ เข้าไปได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขอเดินดูหน่อยนะคะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูสวนมะเขือเทศของลุงจอร์จกันดีกว่านะคะ โอ้โห ดูสิคะ ว้าวมะเขือเทศเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย แต่รู้สึกว่าจะเก็บไม่ได้นะคะ โอ้โหเก็บได้ด้วย เก็บได้หรือเปล่าอุ้ยเก็บได้ด้วยนะคะอุ้ยมะเขือเทศเก็บได้นะคะอุ้ยเรามาเก็บมะเขือเทศกันดีกว่านะคะ โอ้โห โอ้โหดูสิมะเขือเทศเก็บได้ด้วยอะ เอาไปขายได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาไปขายแล้วก็เอาไปให้เจ้าเอวากินนั่นเองนะคะ โอ้โห ดูสิคะ ตรงนี้มีให้ที่ฝึกม้าด้วยนะคะ โอ้โห มีให้เราเก็บดาวด้วยนะตรงนู้นโอ้ยไปเลยเจ้าเอวาอุ๊บโอ้ยฉันเป็นม้าแก่นะเธอจะขี่ฉันแรงได้ไหมเนี่ย เอ้า แล้วจะให้เราทำยังไงเราเจ้าเอวา ก็ค่อยๆขี่ฉันสิ โอ้โหอุ้ยมีเก็บดาวด้วยนะนี่นี่ค่ะมันจะช่วยเพิ่ม เอ็กซ์ พี ของความ strong ของม้าของเรานะคะ ดูดิ เห็นไหม มันจะทำให้เราม้าของเราเนี่ยมีความ strong มากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเรามาทำการฝึกที่นี่นะคะ โอ้โห ดูสิ อึ๊บไปเลยเจ้าเอวา อึ๊บเอาช่วยเราจะได้แข็งแรงขึ้นนะเจ้าเอวา โอ้ยฉันเป็นม้าแก่แล้วฉันไม่แข็งแรงแล้วแหละ โอ้ยเร็วๆสิอย่ามัวแต่บ่นได้ไหมเจ้าเอวา โอ้ยฉันก็ไม่อยากจะบ่นหรอก โอ้ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ยฉันกระโดดข้ามไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้โห ขี้บ่นจริงๆเลยนะโหอันนี้คือฟาร์มของแรเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะเจ้าเอวา ก็ลงไปสิ ฉันไม่ลงไปด้วยหรอก โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ว่าตรงนี้มันคืออะไรกันนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ นี่มันเหมือนเป็นฟาร์มม้าเลยนะคะ โอ้โห เอาเฮ้ยทำไมนอนอย่างนั้นเล่า โอ้ยช่วยฉันด้วย โอ้ย ฉัน ฉันง่วง ฉันไม่รู้จะยืนอะไรกันเยอะกันแยะ ฉันก็เลยอยากนอนนะโอ้โห ทำไมที่นี่มีแต่ม้าแก่เนี่ยไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิเหมียวชาร์กที่นี่มันคือฟาร์มม้าแบบว่า มีแต่ม้าสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยนั่นสิคะพี่นิว โอ้โห ม้าสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ก็ปาเข้าไปหนึ่งพันแล้วอ่ะ แพงมากเลยอ่ะนั่นสิคะพี่นิว โอ้โห ดูสิคะ มีแต่ม้าสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห ตัวนี้ม้ายูนิคอร์น อุ้ยม้ายูนิคอร์นน่ารักมากเลยค่ะ ดูสิ ว้าว โอ้โห ตัวนี้หกหมื่นสี่พัน โอ้พี่นิวยอมดีกว่าเหมียวชัก พี่นิวไม่สู้ราคาดีกว่านะอ่ะตอนนี้เราก็มาให้น้ำเจ้าเอวาก่อนนะคะ ก่อนที่จะพามันไปแข่งนั่นเอง เพื่อเป็นการเติมพลังนั่นเองนะคะ โอเค เจ้าเอวากินเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปแข่ง โอ้ยโอเค โอเค แต่ฉันได้เติมพลังเนี่ยจะรองฉันวิ่งป๋อแน่ๆเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำแล้วนะคะอ่าโอเคค่ะ ตอนนี้เจ้าเอวาของเรานะคะ อุ้ยเหลือแครอทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาเจ้าเอวาไปกินแครอทอีกรอบนึงก่อนแล้วกันนะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมพลังให้เจ้าเอวากันนะคะ มาเลย เจ้าเอวาเจ้ากินเข้าไปเลยนะ จะได้มีพลังในการไปแข่งขันในรอบต่อไป โอเคฉันกำลังกินอยู่เติมเรื่อยๆเลย โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะ โอเคโหตอนนี้พลังแครอทของเจ้าเอวาก็เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอไปแข่งขันในรอบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาสู่สนามการแข่งขันแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่านิวเนี่ยจะได้ที่เท่าไหร่นั่นเอง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาแล้วค่ะตอนนี้ โอเค ไปกันเลยนะคะ let's go โอ้ยกว่าจะสตาร์ทออกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยตายแล้วม้า เจ้าเอวาเจ้าต้องสู้ๆนะโอ้โห ม้าชมพู <laughs> ม้าชมพูแรงมาก โอ้โหดูกีบชมพูดิ <laughs> โอ้ยตายแล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บไปเลยเจ้าเอวาโอ้ยฉันก็พยายามอยู่อย่าเพิ่งแรงฉันสิโอ้โหดูดิโหมีการยิงธนูกันด้วยนะคะตอนนี้โอ้โหเราก็ไม่น้อยหน้าค่ะเราจะใช้ธนูยิงเข้าไปด้วยนะคะนี่ไงกำจัดจุดอ่อนเลยโอ้โหตายแล้วดูเจ้าเอวาดิโอ้ยเจ้าเอวาอย่าเพิ่งเพลี่ยงพล้ำนะโอ้โห ดูสิคะโดนธนูปักตูดนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยอย่ามายิงธนูใส่ฉันสิฉันเจ็บตูดนะเนี่ยโอ้โหดูสิคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยจะสู้ที่หนึ่งไม่ได้แน่ๆเลยค่ะเพราะว่าม้าของเธอมีกีบสีชมพูด้วย <laughs> ก็มาลุ้นกันนะคะว่านิวจะที่สองหรือที่สามคะเนี่ยตอนนี้ไปเลยเจ้าเอวาถึงจะโดนธนูแต่เจ้าก็ไม่หวั่นไหวใช่ไหมโอ้ยฉันหวั่นไหวแล้วเนี่ยตูดฉันระบมหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เฮ้ยเจ้าเอวาเส้นชัยอยู่ข้างหน้ารีบไปเร็วที่สองก็ยังดีฉันกำลังพยายามอยู่โอ้ยเร็วๆฮี่กลับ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 โอ้ยตายแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วเอเจ้าเอวาเร็ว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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วยูฮู ถึงแล้วยังเนี่ยที่อะไรเนี่ยอึ๊บโอ้โห เราได้ที่สองนะคะเฉียดกับที่สามไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะโอ้โหโอ้โหที่สามก็ยังดีนะอันนี้ก็ได้ซื้อเจ้าพิงโปโรให้กับเจ้าเอวานะคะนี่ค่ะนี่สีชมพูเลยอ๋อฉันชอบมากเลยนะขอบคุณที่ซื้อให้ฉันนะทำให้ฉันเนี่ยวิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยเออไม่เป็นไรเจ้าเอวาก็นายเป็นม้าเลี้ยงของฉันนี่นาอ๋อขอบคุณเธอมากๆเลยนะโอเคค่ะวันนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้นะคะก็ได้มารู้กับจักกับเจ้าเอวาเจ้าม้าแสนรู้ตัวนี้นะคะก็ใน part ต่อไปนะคะนิวก็จะมาทำการ up level ของเจ้าเอวาตัวนี้นะคะให้เพื่อไปแข่งขันนะคะให้ได้ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ได้ตังค์มาเยอะๆนะคะโอเคค่ะวันนี้นิวต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะพบกันนิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นแบบอะไรต้องคอยติดตามกันดูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายยูฮู เดี๋ยวนิวไปขี่เจ้าเอวาต่อก่อนแล้วกันไปเลยเจ้าเอวา กลับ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 